สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกไหมคะ ใครเคยดูไลฟ์พี่กัลหรือยังนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ไลฟ์สดนี้ให้กับพี่กัลด้วยนะคะ เราจะได้แบ่งปันความรู้ดีๆค่ะ ไปให้ถึงคุณแม่ที่กำลังอยากรู้หรือว่ากำลังมีปัญหานะคะ ราค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะ ท้องอยู่ใกล้คลอดมีโปรตีนบวกหนึ่งเป็นอะไรมากไหม ก็เป็นอาการของภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ แต่เป็นระดับแบบไมล์นะคะ ดูความดันด้วยความดันขึ้นไหมนะคะ ช่วงนี้คุณแม่ก็ต้องไปหาหมอตามนัดนะคะ แล้วก็สังเกตอาการผิดปกติ ปวดหัวตาพร่ามัวจุกแน่นลิ้นปี่นะคะ ก็นี่คือเรื่องของทรายอาการเป็นพิษอาทรายอาการจะชักนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติอย่างเงี้ยต้องรีบมาโรงพยาบาล ถ้าถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวเกิดชักขึ้นมาจะเป็นอันตรายทั้งแม่และลูกนะคะ น้องเจ็ดเดือนตอนแรกยายป้อนซีรีแลคจนตอนนี้บดข้าวให้กินน้องไม่ยอมกินข้าวเลย มีวิธีแนะนำให้ทานข้าวไหมคะพี่กัล อืม จะบอกว่าซีรีแลคมันอร่อย มันมีรสชาติเด็กจะชอบกิน พอมาป้อนข้าวจะมีปัญหา พี่กัลจึงแนะนำว่าแม่ให้ป้อนข้าวก่อนแล้วถึง ไม่ป้อนข้าวแบบไม่ปรุงรสนะคะ เพราะน้องจะไม่ติดรสชาติ ทีนี้แสดงว่าน้องติดรสชาติ คุณแม่อาจจะต้องทำอาหารที่ค่อนข้าง เจ็ดเดือนเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ปรุงนะ ต้องทำอาหารใช้น้ำต้มซุป ใช้น้ำซุปที่มันค่อนข้างต้มซุปกระดูกมันจะมีรสหวานของกระดูกอะไรอย่างเงี้ย ได้ให้น้องกินขยำเละหน่อยเหมือนซีรีแลคนะคะ เขาจะได้กิน อาจจะไม่หอมหวานมันเหมือนซีรีแลคนะคะ ก็ต้องแก้กันไปอะค่ะ อ่า น้องผิวแห้งกร้าน ผิวแตกแสบคันควรใช้ยาอะไรดี ก่อนอ่อนใช้ยาต้องดูแลผิวลูกก่อนนะคะ ถ้าอายุเกินหนึ่งเดือนแล้วไม่อาบน้ำอุ่นนะคะ ให้อาบน้ำอุณหภูมิปกติ ทาครีมบำรุงผิวให้เสร็จภายในสามนาทีหลังจากอาบน้ำ ภายในสามนาทีหลังจากอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวทาครีมนะคะ ทาครีมบำรุงผิวสำหรับเด็กนะคะ ยิ่งถ้าเป็นลูกผิวแพ้ง่ายผิวแห้งนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ครีมที่ค่อนข้างมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็การันตีว่าไม่เกิดให้เกิดความระคายเคืองต่อผิวลูกนะคะ ไปดูคลิปเรื่องของการดูแลผิวลูกของพี่กัลก็ได้นะคะ คุณมนทการนะคะ ถามว่าน้องหนึ่งเดือนสิบหนึ่งวันหนึ่งเดือนสิบวันหัดให้น้องดูดขวดตอนกลางวันกลางคืนเข้าเต้าแม่จะกลับไปทำงานตอนสามเดือน น้องดูดดูดขวดอิ่มแล้ว แต่ยังจะเอาเต้าแม่อีกแบบนี้มีวิธีแก้ไหมคะ เวลากลางคืนน้องชอบดูดเต้าหลับอ่า ถ้าเขาเห็นคุณแม่เขาอยากดูดเต้านมแม่อยู่แล้วนะคะ ถามว่าให้ดูดได้ไหมได้นะ ไม่เป็นอะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งพี่จะบอกว่าเราไม่ต้องฝึกเพิ่งเดือนสิบวัน วิธีการฝึกขวดไม่ใช่ว่าฝึกทั้งกลางวันเลยนะคะ ให้ หนึ่งถึงสอง มื้อเท่านั้น ที่เหลือให้เราดูดเต้าได้เลย เน้นให้ดูดเต้ามากกว่าดูดขวดนะคะ เพราะว่าเด็กเขามีโอกาสติดขวดมาก เวลาที่แม่ไปทำงาน ให้เขารักเต้าให้มากกว่าขวดนะคะ แนะนำว่าให้แม่ให้ให้ขวดแค่ หนึ่งถึงสอง มื้อ และถ้ากินขวดตามปริมาณที่คำนวณแล้ว ยังอยากดูดเต้าให้ดูดเต้าได้ไหม ให้ดูดได้หลังจากที่เราปั๊มนมออกแล้วเนอะ และถ้ากลางคืนติดดูดเต้าหลับแม่งัดออกต้องฝึกอย่าให้ดูดเต้าหลับเดี๋ยวจะติดไปแล้วมันจะยากนะคะ คือดูดเต้าเสร็จแล้วหลับแล้วปล่อยอ่ะไม่ต้องอมอ่ะ ถ้ารู้สึกตัวคุณแม่อาจจะตบก้นเบาๆนะคะ ทำหมันมาได้สองเดือนออกกำลังกายทางหน้าท้องได้ไหม เออสักสามเดือนขึ้นไปดีกว่าค่ะคุณแม่ แล้วก็ดูว่าทำแล้วแบบปวดไหมมีอาการข้างเคียงอะไรไหมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังพี่กัลแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนะคะ วันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ